สวัสดีครับ อยู่กับผมฐานะตินานพยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football Story ในช่วงของฟุตบอลดีไซน์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังของแฟชั่นฟุตบอล อี พี ที่ สอง Golden Boot รองเท้าสตั๊ดที่เปลี่ยนเกม วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรองเท้าสตั๊ดคู่ใจของนักเตะระดับตำนาน ที่ไม่ใช่แค่รองเท้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของสไตล์ และเอกลักษณ์ของพวกเขา สตั๊ดบางคู่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน บางคู่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และบางคู่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับจุดแข็งของนักเตะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รองเท้าสตั๊ดของโทนี่ โครส คริสเตียโน โรนัลโด และเดวิด เบคแฮม จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาเริ่มกันที่นักเตะที่เป็นตัวแทนของความนิ่ง เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพอย่างโทนี่ โครส อดีตมิดฟิลด์ระดับ world class ของเรอัลมาดริด เป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่สมบูรณ์แบบ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังคงยึดติดกับความเรียบง่ายไม่ต่างจากสตั๊ดคู่ใจของเขา ซึ่งก็คือ Adidas Adipure สิบเอ็ด Pro เป็นหนึ่งในรองเท้าสตั๊ดที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในหมู่นักเตะที่ชื่นชอบการควบคุมบอลและความคลาสสิก ตัวรองเท้าทำจากหนังจิงโจ้แท้ ซึ่งเป็นวัสดุที่ให้สัมผัสบอลที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด นุ่มและกระชับเท้าอย่างดีเยี่ยม ช่วยให้โครสสามารถจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำเหมือนจับวาง และสามารถควบคุมจังหวะเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งสิ่งที่ทำให้รองเท้าสตั๊ดคู่นี้พิเศษนะครับก็คือโครสยังคงเลือกใช้มันอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลากว่า สิบ ปี แม้ว่าทาง Adidas จะเลิกผลิตรุ่นนี้ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วก็ตาม แถมนักเตะส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนรองเท้าสตั๊ดตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ออกมาเรื่อยๆ แต่สำหรับโครสถือเป็นข้อยกเว้น เพราะเขามีความเชื่อมั่นในรองเท้ารุ่นนี้ และยังสั่งทำพิเศษจาก Adidas เพื่อให้ตัวเองได้สวมใส่รองเท้าที่คุ้นเคยที่สุด ซึ่งถ้าลองสังเกต โทนี่ โครสจะเป็นหนึ่งในนักเตะยุคปัจจุบันไม่กี่คน ที่ไม่ใช้รองเท้าที่มีสีสัน ล้ำยุค หรือมีดีไซน์ฉูดฉาดเหมือนรองเท้าสตั๊ดรุ่นใหม่ๆ แต่เขายังคงใช้ Adidas Adipure สิบเอ็ด Pro สีขาวดำสุดคลาสสิกเสมอ และเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ไม่เคยเปลี่ยนรองเท้าสตั๊ดเลยตลอดอาชีพการค้าแข้ง นอกจากนี้ครับ โทนี่ โครสยังเป็นคนที่ดูแลรองเท้าสตั๊ดของตัวเองได้ดีมากๆ ซึ่งหลังจบการแข่งขันทุกแมตช์เขาจะนำรองเท้าไปซักด้วยมือ และทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันเสมอ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ที่เขาใช้ในสนามอย่างมาก สุดท้ายนี้ครับ Adidas Adipure สิบเอ็ด Pro ไม่ใช่แค่รองเท้าสตั๊ดธรรมดาสำหรับโทนี่ โครส แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเขา มันช่วยให้เขาคุมเกม ส่งบอลได้อย่างแม่นยำ และช่วยให้เขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดตลอดกาล โทนี่ โครสใช้ Adidas Adipure สิบเอ็ด Pro มาตลอดอาชีพ แม้จะเลิกผลิตไปแล้ว เน้นการควบคุม ความเรียบง่าย และความแม่นยำ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความสม่ำเสมอ และความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนถนัด ถ้าพูดถึงนักเตะที่เป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว พลัง และความเฉียบคม ก็คงจะไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าคริสเตียโน โรนัลโดแล้วล่ะครับ และสิ่งที่อยู่คู่กับเขามาตลอดอาชีพก็คือ รองเท้าสตั๊ดตระกูล Nike Mercurial รองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อความเร็ว เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และกลายเป็นรองเท้าสำหรับนักเตะสายสปีด จุดเด่นคือการใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา พื้นรองเท้าออกแบบให้ช่วยสร้างแรงระเบิดในจังหวะออกตัว ซึ่งเหมาะกับสไตล์การเล่นของโรนัลโดมากที่สุด ซี อาร์ เซเว่น and Mercurial จุดเริ่มต้นของตำนาน โรนัลโดเริ่มใส่ Nike Mercurial ครั้งแรกในช่วงที่เขาอยู่กับ Sporting Lisbon ก่อนจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสาม ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวใส่ Mercurial Vapor รุ่นแรก ซึ่งเป็นรองเท้าสตั๊ดที่ใช้วัสดุสังเคราะห์ เค เอ็น จี หนึ่งร้อย แทนหนังจิงโจ้ทำให้รองเท้าเบาขึ้น และเหมาะกับนักเตะที่ต้องการสปีดสูงสุด ซึ่งในช่วงที่โรนัลโดเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด Mercurial ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาอย่างแท้จริงครับ และ Nike ก็เริ่มผลิตรองเท้า ซี อาร์ เซเว่น Edition โดยเฉพาะ และหนึ่งในรองเท้าที่ดังที่สุดก็คือ Mercurial Vapor โฟร์ สีทอง ที่โรนัลโดใส่ในฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด แถมยังเป็นปีที่เขาคว้าบัลลงดอร์สมัยแรก โดยต่อมาครับในช่วงที่โรนัลโดย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด เป็นยุคที่ Mercurial ถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น โดย Nike เปิดตัว Mercurial Superfly ที่ใช้เทคโนโลยี Flyknit ทำให้รองเท้ากระชับเท้ามากขึ้น โดยเฉพาะรุ่น Mercurial Superfly โฟร์ ปี สองพันสิบสี่ ที่เป็นรองเท้าคู่แรกของโรนัลโด ที่มี Dynamic Fit Collar หรือถุงเท้าข้อสูง และหนึ่งในรองเท้าที่เป็นไอคอนของโรนัลโดเลยนะครับก็คือ Mercurial Superfly ซี อาร์ เซเว่น Chapter โฟร์ ซึ่งเป็นรองเท้าที่เจ้าตัวใส่ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบเจ็ด และยิง สอง ประตูช่วยให้เรอัลมาดริดเอาชนะยูเวนตุสไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง แม้ว่าโรนัลโดจะมีอายุมากขึ้น แต่ Nike Mercurial ก็ยังคงเป็นรองเท้าคู่ใจของเขา รุ่น Mercurial Superfly เซเว่น และ แปด ถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับนักเตะที่ต้องการทั้งสปีดและพลังยิง ซึ่งช่วยให้โรนัลโดยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นในระดับสูงได้ แม้ในวัย สี่สิบ ปี สไตล์การเล่นที่เข้ากับ Mercurial Nike Mercurial ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็ว และการเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสิ่งที่โรนัลโดทำได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เป็นดาวรุ่งจนถึงปัจจุบัน และถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ โรนัลโดเป็นนักเตะที่มีสปีดต้นที่เร็วมาก ซึ่งเวลาเขาออกตัว เจ้าตัวสามารถเร่งความเร็วจากศูนย์เป็น สามสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่ง Mercurial มีส่วนช่วยให้เขาทำแบบนั้นได้ ซี อาร์ เซเว่น X Mercurial มากกว่ารองเท้าแต่เป็นเอกลักษณ์ ตลอดอาชีพการค้าแข้งของโรนัลโดครับ รองเท้าสตั๊ด Mercurial ได้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปพร้อมกับเขา มันไม่ได้เป็นแค่รองเท้า แต่มันคือส่วนหนึ่งของแบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น เพราะทุกครั้งที่ Nike ออกรุ่นใหม่ของ Mercurial ก็จะมีรุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อโรนัลโดโดยเฉพาะ และมันก็กลายเป็นรองเท้าที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคของเขา คริสเตียโน โรนัลโด ใช้ Nike Mercurial มาตั้งแต่เริ่มอาชีพ ดีไซน์เบา ตอบโจทย์ความเร็วและพลังของเขา แต่ละรุ่นมักมีลวดลายเฉพาะตัว เพื่อบ่งบอกพัฒนาการ และบุคลิกในแต่ละช่วงเวลา มาปิดท้ายกันที่นักเตะที่ไม่ได้เป็นแค่ตำนานในสนาม แต่ยังเป็นไอคอนแห่งวงการแฟชั่นฟุตบอล อย่างเดวิดเบคแฮมครับ กับรองเท้าสตั๊ดคู่ใจของเขา Adidas Predator Adidas Predator รองเท้าที่เปลี่ยนนิยามของการควบคุมบอล Adidas Predator ถือเป็นหนึ่งในรองเท้าสตั๊ดที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลครับ และกลายเป็นซิกเนเจอร์ของนักเตะที่ต้องการความแม่นยำในการยิง และการจ่ายบอล Predator เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในรองเท้าที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการฟุตบอล โดยในช่วงปลายยุค เก้าสิบ และต้น สองพัน เบคแฮมกลายเป็นหน้าตาหลักของรองเท้ารุ่นนี้ครับ เนื่องด้วยภาพลักษณ์ของตัวเขา ที่ผสมผสานทั้งสไตล์ และความสามารถในสนามได้อย่างลงตัว Predator จึงกลายเป็นรองเท้าที่ไม่ได้มีดีแค่ฟังก์ชัน แต่ยังมีความเป็นแฟชั่นที่สูงอีกด้วย ซึ่งถ้าเราพูดถึงรองเท้าสตั๊ดของเบคแฮม หนึ่งในภาพจำที่แฟนบอลทั่วโลกลืมไม่ลงเลยครับก็คือ ฟรีคิกสุดโค้งที่พาทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลกปี สองพันสอง โดยเกมนั้นๆนะครับอังกฤษต้องการเพียงแค่ผลเสมอกับทีมชาติกรีซเพื่อเข้ารอบ แต่พวกเขาตามหลังกรีซอยู่หนึ่งประตูต่อสอง จนกระทั่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เบคแฮมได้โอกาสยิงฟรีคิกจากระยะประมาณ สามสิบ หลา และเขาก็ทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ บอลพุ่งโค้งข้ามกำแพง ก่อนเสียบตาข่ายเข้าไปอย่างสวยงาม ส่งอังกฤษเข้ารอบฟุตบอลโลกแบบดราม่าสุดๆ ซึ่งรองเท้าที่เบคแฮมใส่ในวันนั้นนะครับก็คือ Adidas Predator Accelerator สีดำแดงสุดคลาสสิก ที่มีแถบยางบริเวณหลังเท้า ช่วยเพิ่มการสปินของลูกบอล ทำให้เบคแฮมสามารถปั่นโค้งได้อย่างที่พวกเราเห็น กับการยิงฟรีคิกของเขาตลอดอาชีพ ในปี สองพันสอง Adidas เปิดตัว Predator Mania ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรองเท้าสตั๊ดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล และแน่นอนครับว่าเดวิดเบคแฮมเป็นนักเตะที่สวมใส่รุ่นนี้เป็นหลัก โดยเฉพาะในศึกฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งจุดเด่นของ Predator Mania นะครับก็คือ ดีไซน์ที่โดดเด่น ด้วยแถบยางเพิ่มสปินบริเวณหลังเท้า และแผ่นพับลิ้นรองเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยให้นักเตะสามารถยิงบอลได้แม่นยำขึ้น โดยในฟุตบอลโลกครั้งนั้น เบคแฮมใส่รองเท้าสีแดงขาว และเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเดวิดเบคแฮม เขาแทบไม่เคยเปลี่ยนไปใช้รองเท้าสตั๊ดแบรนด์อื่นเลยครับ นับตั้งแต่ Predator รุ่นแรกที่เขาใส่ในยุค เก้าสิบ จนถึงช่วงปลายอาชีพกับ แอล เอ Galaxy และ Paris Saint-Germain เขาก็ยังคงสวมใส่ Predator อยู่เสมอ ซึ่ง Adidas เองก็รู้ถึงความสำคัญของเบคแฮมกับรองเท้ารุ่นนี้ดีครับ พวกเขาจึงผลิตรองเท้า Predator Beckham Edition หลายครั้ง รวมถึงเวอร์ชันฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Predator ที่ออกแบบมาโดยอิงจากรองเท้าที่เขาเคยใส่ในอดีต รองเท้าที่เป็นมากกว่ารองเท้า Adidas Predator ไม่ได้เป็นแค่รองเท้าสำหรับเบคแฮม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความคลาสสิก และความเป็นไอคอนของวงการฟุตบอล เป็นรองเท้าที่สร้างตำนานมากมาย ทั้งฟรีคิก แอสซิสต์ และช่วงเวลาสำคัญของเขาในสนาม เดวิดเบคแฮม Predator เป็นคู่ใจของเบคแฮม ด้วยพื้นผิวควบคุมบอล และสปินที่แม่นยำ สื่อถึงความพิถีพิถัน การวางแผน และความเป็นผู้นำ เป็นรองเท้าที่ช่วยสร้างจังหวะอันแม่นยำระดับตำนาน แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ารองเท้าสตั๊ดคู่ไหนที่เป็นที่สุดของตำนาน แชร์ความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ครับ สรุปรองเท้าสตั๊ดของนักเตะระดับโลก พร้อมสะท้อนว่ารองเท้าเป็นสัญลักษณ์ของตัวตน และสไตล์การเล่นของแต่ละคน รองเท้าสตั๊ดเป็นมากกว่าอุปกรณ์ครับ แต่คือเป็นตัวแทนของความเชื่อมั่น และตัวตนของนักเตะ การเลือกใช้รองเท้าแต่ละคู่ สะท้อนถึงสไตล์ความคิด และเส้นทางของแต่ละคนชัดเจน รองเท้าสตั๊ดที่ดีไม่จำเป็นต้องทันสมัยที่สุด แต่ต้องเหมาะกับคนที่ใส่มากที่สุดครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟังและติดตามครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ